โหพี่ฝนดูดิ ตอนนี้สมาชิกในหมู่บ้าน
หมู่บ้านที่ไหนเล่ายังเป็นฟาร์มอยู่เลย
<laughs> เยอะจัดเลยดูดิ ไก่เกยแกะเกอะปีนขึ้นหลังคาไปแล้วนะ
โอ้ดอกไม้อย่างสวยเลยอะ
เออ วันนี้พี่เอกบอกว่าจะทำอะไรนะ
เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหพี่เอกย้ายเอาฟางข้าวมาไว้ตรงนี้แล้วเหรอ
ใช่ที่เอกเอาไปรวมเพิ่มแล้วก็มาใส่ตรงนี้เขาก็เลยปีนขึ้นไปเล่นกันข้างบนสนุกสนานเฮ้ฮาเลย
โอ ดีจุงเบย
ดูดิแล้วก็เพื่อนเราก็ยังคงมาให้เรารับแลกอยู่เหมือนเดิม อ้าวเขาเปลี่ยนของที่ให้แลกแล้วว่ะ
อ้าวแล้วทำไงอ่ะ
ก็ไม่เป็นไรคงเปลี่ยนไปทุกวันละมั้ง
อืมงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้จะให้พี่ฝนทำอะไรก่อนน่ะ
อืม ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวพี่เอกจะทำตรงนี้นะ
ทำอะไร
พี่เอกจะย้ายรังผึ้งไม่ใช่ย้ายดิ เอาไปเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรโดยเอาผึ้งเนี่ยไปไว้ทางโซนแถวนี้แทนเนี่ยแถวเนี้ยนี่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 อ่ะ
ทางไหนอ่ะ
พี่เอกจะมาวางไว้ตรงนี้แทน
โอ้
ดีไหม
เอาอะไรมาวางไว้นี่นะ
เอาผึ้งมาไว้ตรงนี้ไง
<laughs> เอาผึ้งมาไว้นี่แล้วจะย้ายยังไง
ย้ายไม่ยากเลย ก่อนอื่นเราต้องเผาไม้ก่อน
เผาไม้
ใช่แล้วพี่เอกต้องการถ่าน เดี๋ยวเดี๋ยวหาถ่านหาถ่านหาถ่าน
ถ่านในนั้นมีนิดเดียวงั้นเดี๋ยวพี่ฝนตัดต้นไม้เผาให้ก็แล้วกัน
ได้ได้ได้ปิดก่อนเดี๋ยวตัวอะไรออกมาพี่เอกต้องการถ่านไปสำหรับทำไอเนี่ยกองไฟอ่ะพี่ฝนเฮ้ย
อ่าเดี๋ยวตัดให้ตัดไม้
เอ้าไก่เข้ามายึดที่เราอยู่อีกแล้ว ดูมองหน้าเฉย
เดี๋ยวนะใจเย็นนะใจเย็นนะเดี๋ยวตัดไม้ให้นะ
นี่พี่เอกก็จะเผาไม้ไปได้สักอันต้องใช้กี่อันก็ไม่รู้นะเดี๋ยวมาดูก่อนดิเฮ้ยสองตัวเลยอ่ะ
ตัดไม้ทำถ่านอย่างเดียวเหรอ
เอ่อทำถ่านก่อนแล้วก็เดี๋ยวพี่เอกก็จะไป เอาไอ้นี่มาเอาผึ้งมาข้างในเอาน้ำผึ้งมาทำ
ใช้เยอะไหมอ่ะ
ใช้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะเผื่อเราเอาไว้ทำอย่างอื่นด้วย พี่ฝนพี่เอกไม่มีถ่านนะเขาก็เลยไม่ให้ทำเอามาก้อนหนึ่ง
เดี๋ยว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 แป๊บนึงไง
ต้องทำยังไงอ่ะพี่เอกลืมไปแล้วอ๋อกองไฟ
ทำอะไร
กองไฟใช้แบบนี้เหรออ๋อพี่เอกเพิ่งรู้
จะทำอะไร
พี่เอกจะทำกองไฟไงมาเผาผึ้งไง กองไฟกองไฟต้องมีถ่านอยู่ตรงกลางแล้วก็มีโอ้มีต้องมีแท่งไม้ด้วยพี่ฝนมีแท่งไม้ให้พี่เอกไหม
แท่งไม้เหรอเนี่ยล่วงตามตรงนี้อ่ะเดี๋ยวก็ล่วงมา
อ่ามีสติ๊กนะแล้วก็มีไม้เป็นท่อนๆน่ะ ใช้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้
เอาละอยู่ไหนเนี่ย
สติ๊กอยู่นี่มาเอาดิ
ตรงไหนอะ
อยู่หน้าบ้านนี่
อยู่หน้าบ้านเราเหรอ
หน้าบ้านเก่าเนี่ยมา
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไหนแล้ว
กำลังวิ่งไป
เอาอะไรมั่ง
เอาท่อนไม้สามท่อน
เอาไม้แล้วก็สติ๊กนะ
แล้วก็สติ๊กเอามามามาแล้วก็ไปเอาไม้ที่เหลือไปเผาให้พี่เอกไป
อ่ะเอาไปแล้วไม้ไม้
พอแล้ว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 
ไป
เอาแล้วนะแล้วเดี๋ยวพี่เอกก็จะไปลมควันน้องผึ้งเอาไม่เห็นมันเข้าอ๋อเข้ามาแล้ว
ให้เผาไม้นะ
เอาเผาไม้เลยนี่ปั๊บแล้วก็สติ๊กวางข้างบนแบบนี้นี่สามท่อนนี่ ได้มาแล้วกองไฟ แต่ว่าพี่เอกจะทำตรงนั้นได้พี่เอกต้องมีอะไรอีกอะ อ๋อกรรไกร เราได้เหล็กมานี่นาสามอันใช่ไหม เอามาทำกรรไกรได้ป่ะเนี่ยพี่ฝน เดี๋ยวก่อนนะ
ได้แล้ว
กรรไกร กรรไกรใช้กี่อัน อ๋อ ใช้สองอัน โอเค เหลือ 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 เอาละ ได้กรรไกรมาแล้วนะ แล้วก็เหลือเหล็กหนึ่งอัน เราเก็บเหล็กเอาไว้
ได้ไม้แล้วได้ถ่านแล้ว
ได้ถ่านแล้วก็เก็บถ่านไว้ก่อนพี่ฝน เดี๋ยวเราใช้อย่างอื่นอีก แล้วก็พี่เอกจะปลูกเป็นต้นไม้ดี หรือว่าจะเอามาวางดื้อๆเลยดีอะ
ทำอะไรอ่ะ
ผึ้งอะ
ต้นไม้ดิ
จะเอาต้นไม้เหรอ
เออเขายังอยู่แบบที่เป็นธรรมชาติดิ
ตอน แต่นี้มันเป็นบล็อกเลยนะ เอาละ เดี๋ยวเอาดอกไม้ตรงนี้ออกไปก่อน จากนั้นพี่เอกก็วางเทียนเผาเข้าไปเลยอย่างนี้ โป๊ะ โอ้ เผาแล้ว เผาแล้ว เอาละ เผาแล้วนะ
ต้นไม้เอาถ่านเยอะไหมอ่ะ
ฮะ
เยอะเยอะไหมถ่านเนี่ยเยอะไหม
เผาไว้ก่อนพี่ฝน เดี๋ยวเราต้องทำเทียนอยู่ดี
เอาให้เยอะแยะแล้วเนี่ย
โชะ นี่พี่เอกก็มาเอาได้ผึ้งมาสามอัน ต้องใช้กี่อันนะ
โอ้ข้าวเต็มเลยขอเก็บเกี่ยวหน่อย
ปึ๊บ นี่ มีผึ้งออกมาอีกตัวไหมเนี่ย เมื่อกี้พี่เอกเห็นมีต้องสองตัวนี่นะ พี่เอกจะผสมผึ้งอ่ะ ผึ้งอีกตัวไปไหนอ่ะ พี่ฝนไปไหนแล้วเนี่ย เผาถ่านอยู่เหรอ
เผาถ่านไง
พี่เอกอยากให้ผึ้งมาอีกตัวได้ผสมให้ผึ้งมันเยอะๆอ่ะ เราจะได้เอาผึ้งไปรวมกันตรงนู้นไง
เผาถ่านแล้วก็เก็บเก็บเกี่ยวผลผลิต
อือหือ ไปไหนหมดอ่ะผึ้งอ่ะ เมื่อกี้พี่เอกเห็นต้องหลายตัว
เขาบินไปหาอาหารเปล่า
อืม ต้องให้อยู่ใกล้ๆกันนะเนาะ เอาละ ตอนนี้พี่เอกก็ได้รังผึ้ง เขาเรียกว่าอะไรนะ บีไฮอ่ะ มาแล้ว แล้วคราวนี้เราก็จะมาทำกล่องเก็บผึ้ง
ไก่ตกน้ำ
ปล่อยเหอะ เดี๋ยวก็ลอยขึ้นมาพี่ฝน กล่องเก็บผึ้ง กล่องเก็บผึ้ง โอ๊กแพนลีฟ ไม่ใช่ตัวนี้ กล่องเก็บผึ้ง นี่ บีไฮ พี่เอกต้องการไม้ทั้งหมดหกก้อน เอาละนะ ก็คราฟไม้ขึ้นมาหกอันนี้ หนึ่ง อ่ะ อันนี้นะ ก็จะได้เป็นแปดอัน
แตงโมเต็มสวนเลยนะ
แล้วก็เอาไม้วางงี้แตงโมเต็มสวนเลยเหรอ
อ๋อ
เยอะจัดไม่รู้จะทำอะไรดี
ฟักทองจะเอาไปทำอะไรไหมเนี่ย
นั่นน่ะดิ เอาละพี่ฝน
ของเต็มเอียดเลยเต็มไปหมดแล้ว
พี่เอกได้บล็อก บล็อกของไอ้นี่แล้วอ่ะ รังผึ้งอ่ะ รังผึ้งเทียมอยู่ตรงนี้อยู่นี่อยู่นี่
อ๋อ
เอาไปไว้ไหนดีอ่ะ เฮ้ยผึ้งขอตามมาตรงนี้แล้วอ่ะ
เอางั้นหมายความว่าเขาก็พร้อมแล้วดิ
อืม งั้นก็ปลูกเลยแล้วกันเนาะ เฮ้ย ตรงนี้ตกน้ำตัวหนึ่ง ผึ้งน้อย เดี๋ยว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  ตกน้ำตกน้ำน่าสงสาร มานี่เร็ว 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 ผึ้งน้อยอยู่นะ
พี่ฝนตัดไม้ตรงนี้ก่อนดีกว่าเอา
นี่นี่ จงรักกัน จง อ้าว หมดกัน หมดกัน จงรักกันไปไหนแล้วอ่ะ
ต้นไม้ตรงนี้เยอะไป
อีกตัวหนึ่งไปไหนแล้วเมื่อกี้ ฮัลโหล อ้าว จงรักกัน จงรักกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เลยอยู่บนหัวพี่เอก เอานะ ออกมานี่ก่อนนะ นี่ จงรักกัน จงรักกัน อีกตัวหนึ่ง ปั๊บปั๊บปั๊บ ได้ลูกผึ้งแล้ว เย
ได้แล้วเหรอ
้
นี่โต๊ะค้าหายไปไหนหาไม่เจอ
โต๊ะครับอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยอ่ะ
โอ้ย <laughs> ไปไกลเหลือเกิน
เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อ อันนี้มันเป็นต้น dark oak อ่ะ จะปลูก dark oak ตรงนี้ดีไหมอ่ะ
เยอะเกินไปแล้วตรงนั้นอ่ะ
งั้นพี่เอกปลูกเป็นโอ๊กธรรมดาดีกว่า เอาโอ๊กธรรมดานี่แหละนะ เอาต้นไม้ใหญ่หรือต้นเล็กอ่ะพี่ฝน
เออต้นใหญ่สูงๆไปเลยพอเป็นต้นเล็กๆแล้วมันเต็มพื้นที่ไปหมดเลยเนี่ย
อ๋องั้นเดี๋ยวพี่เอกทำเป็นต้นใหญ่ๆนะ รู้สึกว่าพี่ฝนมีนี่ไหม
อะไรเหรอ
เออเขาเรียกว่า อะไรอ่ะ พี่เอกจะเรียกว่าอะไรดี เอ่อ ปุ๋ย
ปุ๋ยเหรอไม่มีอ่ะเดี๋ยวไปทำให้
เดี๋ยวพี่เอกจะเอาต้นใหญ่ๆขึ้นตรงนี้นะ ต้นเดียวเลยนะ
ได้เลยเดี๋ยวตัดไม้ตรงนี้นะ
ได้ได้ได้ แล้วก็พี่เอกต้องใช้ไม้อะเนาะ ต้องเอาไม้วางอย่างนี้นี่ เอาไม้วางอย่างนี้เสร็จปุ๊บ เสร็จแล้วพี่เอกก็จะเอาไม้อันอื่นวางแบบนี้อีกนี่ วางนี้ วาง อ่า นี่วางอย่างนี้ แล้วก็วางอันนี้ไปอย่างนี้ ไม่พอ เอาใหม่ เอาใหม่ เอาละ เดี๋ยวพี่เอกจะทำอะไรให้ดูพี่ฝน
ทำไร
พี่เอกจะทำให้ต้นไม้มันงอกขึ้นมาแบบสูง
ยังไม่ได้ปุ๋ยเลย
ๆ ยังไม่ได้ปุ๋ยอีกเหรอ เอาไปรวมทำปุ๋ยมาเร็ว
เดี๋ยวดิตัดต้นไม้ตรงนี้ให้มันเฮี้ยนเฮี้ยนก่อน
อ่านะ ตัดนี่ออก ตัดอันนี้ออก อ่า แล้วก็ตัดอันนี้ออก ปั๊บ เราจะทำการวางแบบนี้นะทุกคน วางบล็อก เป็นรูปทรงกากบาท เหลือไว้ให้ตรงกลางมันอยู่อย่างนี้นะ งงไหมเนี่ย พี่ฝนเห็นเปล่า
ไม่เห็นนะเดี๋ยวจะไปเอาปุ๋ยให้ นี่มันฝรั่งใช่ไหม
ได้ปุ๋ยมั่งยังไง มันฝรั่งนะ เอาไปทำปุ๋ยได้เลยตรงนั้นน่ะเยอะจัดเลยอ่ะ
เอามันฝรั่งไปทำปุ๋ยเดี๋ยวไปเอาปุ๋ยมาให้นะ
นี่นี่นี่โอ้โหพี่เอกก็ของเต็มไปหมด เอาไปเก็บไว้ที่ไหนก่อนดีนะ เฮ้ย ผึ้งตรงนี้เดี๋ยวตกลงไปตุยหรอก พื้นดินน่าจะไม่พออยู่แล้วพี่ฝน
โอ้ย ไม่อ่ะมันเต็มเหรอ
มันเต็มอ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะทำให้นะ
เดี๋ยวเอาของวางไว้ก่อนนะ เอาไฟมาปักให้ทั่วเลย อึ๊บ เฮ้ยนาย ตรงนั้นมันไม่น่าอยู่ กลับมา เดี๋ยวตาย นี่นี่นี่ มานี่ มานี่ เดี๋ยวไปล่อก่อน เฮ้ย เดี๋ยวตาย มานี่ บินไปทำไม กลับมา เดี๋ยวก็ตายกันพอดี โอ้ ผึ้งโง่
เออได้แล้วได้ปุ๋ย
นี่ต้องมาล่อ กลับมา นี่ กลับมา กลับไปรังตัวเองนู่น เดี๋ยวฉันจะเอารังเทียมวางให้นาย นายไม่ต้องกลัวไม่มีที่อยู่นะ โถเอ้ย ฝนได้ปุ๋ยยัง
นี่ไงได้แล้วมาเอา
ตาม ตามมาเร็ว ตามมา นี่ เอาอาหารไปกินเจ้าผึ้งน้อย เดี๋ยวฉันจะวางลงตรงนั้นให้นะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเอาปุ๋ยมาก่อนที่ฝน
อยู่ไหนล่ะมาอยู่ตรงรังปุ๋ยเนี่ย
อยู่ตรงเนี้ย เอาใส่ไปยังอะ
เอาไปเลยปุ๋ย เรียบร้อย
Poison Potato กินแล้วติดพิษ เอามาใช้อะไรก็ไม่ได้ โถเอ้ย ได้ปุ๋ยยัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ไงกองไว้นี่แล้วไง
ไหน
เนี่ยอยู่เนี่ย
กี่อันเนี่ย แปดอันเหรอ
พอไหม
ไม่พอหรอก
เอาไม่พอเอาใหม่ๆ
เนี่ยดูดิ เขาก็พยายามหาที่อยู่อ่ะ พี่เอกผสมพันธุ์เขาเลยโตเกินไปแล้วก็เต็มพื้นที่ เพราะนั้นเราจะต้องรีบทำให้ตรงนี้โตขึ้นนี่ นี่ใส่ปุ๋ยลงไป ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ย นี่พอทำงี้แล้วต้น น่า
สูงไหม
สูงได้เท่านี้
ทำไมได้เท่านั้นน่ะ
โถเอ้ย เออ
เอามาเอาปุ๋ยได้แล้วปุ๋ย
สูงได้เท่านี้เพราะอะไรน่ะเหรอ
มันติดหรือเปล่า
อืม ก็มีแววเป็นไปได้นะที่จะติดนะ
อ่ะเอาไป
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ฮะ
ปุ๋ย
เออเออเออ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร สูงแค่นี้ก็เท่านี้ เดี๋ยวใส่ไว้ก่อนหนึ่งล็อกนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน นี่พี่เอกจะตัดขึ้นมาอย่างนี้นะ ตัดแต่งก่อนนะ เวลาออกมาจะได้ไม่ติดกัน มาเป็นพุ่มเลยด้วย ต้นไม้หน้าตาเหมือนนี่เลย หมาพุดเดิ้ลเลย
ทำไมอ่ะ อ๋อ เป็นขนๆเหรอ
กลม เป็นกลมๆ เอาละ พอแล้วนะ พี่เอกก็จะเอาบีไฮใส่เข้าไปตรงนี้นะ ใส่ตรงนี้ปั๊บ เอาละ น้องผึ้งทั้งหลายเข้าบ้านได้
เข้าไหมนั่น
ไม่เข้าอ่ะ โอ้ยหิว
ยังไม่ได้ทำกับข้าวเลย
หมายถึงหิวในชีวิตจริง
ชีวิตจริงก็รอไปก่อน
อืม เดี๋ยวก่อนนะพี่ฝน เดี๋ยวพี่เอกจะไปเอา เขาเรียกว่าอะไรนะ ถ่านนะพี่ฝน เอาไว้ตรงไหนอะ
ถ่านเนาะอยู่ที่บ้านน่ะ
เผาไว้ในบ้านใช่ไหม
ใช่
ปั๊บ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  ไม่เห็นมีไง
ก็อยู่ที่เตาไง
อ๋อ อยู่ในเตา โอเค รู้เรื่อง เอาละ คราวนี้พี่เอกก็จะเอามาทำ เอาล็อกวางข้างล่าง หนึ่ง สอง สาม อย่างนี้นะ แล้วก็ถ่านวางข้างบนอย่างนี้ แล้วก็เอาสติ๊กค่อมข้างบนนี้ อ่ะ ได้อีกอันหนึ่งแล้ว โอเค แล้ว
ต้นไม้ตรงนี้งอกดีชะมัดเลย
ตรงไหนอ่ะ
ใครมาปลูกเอาไว้เนี่ย
เออ พี่เอกปลูกทดแทนไปเมื่อตะกี้ เอาแล้วนะ จากนั้นพี่เอกก็เอามาแปะตรงนี้ อ่า เรียบร้อยพี่ฝน แล้วผึ้งไม่มาเลยเหรอ ผึ้งเข้ารังไปหมดแล้วเหรอ เป็นไงบ้างไง
มันมืดแล้วไงเขาก็คงกลับบ้านแล้วคงเหนื่อยอะไรเงี้ย
พี่เอกว่าจำนวนเยอะแล้วเขาก็น่าจะไปรังนู้นที่เราทำไว้อะดิ
หรือว่าเราจะต้องตุ๊บรังนี้ไปอ่ะ
ตุบไม่ได้ดิเขาก็ไล่ตีเราอะดิ
งั้นเหรอ
งั้นเดี๋ยว เดี๋ยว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 ไฟยังสว่างไม่พอตรงนี้พี่เอกว่ามืดเกินไปหน่อยน่ากลัว ให้สว่างสว่างไว้อะดีที่สุดแล้วนะ ตรงนี้หน่อยแล้วกันพี่ฝนทำไมตรงนี้มืดจังอะ
ปักไฟนะ
ปักให้แล้วนี่ปักให้แล้ว
อ่าปักแล้ว
ตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยอันตรายเนี่ยมันเริ่มมืดๆแล้วมันชักเริ่มหวาดระแวง
ใครหวาดระแวง
พี่เอกนี่แหละหวาดระแวง หมูอยู่ตรงนี้หนึ่งโต ตรงนี้หนึ่งโตอ้าวเขาปีนออกมาเหรอ โอเคโอเคออกก็ออกไม่เป็นไรนะนายนายก็อยู่ในนั้นกันนะ มันว่ามีแกะออกไปอยู่ตรงนั้นตัวหนึ่งได้ไงอ่ะ เนาะเดี๋ยวพี่เอกจะทำเตียงใส่ตรงนั้นก่อนนะพี่ฝนนะ พี่เอกไม่ชอบเตียงสีขาวแล้วพี่เอกอยากได้เตียงสีอื่นมั้ง เอาละ กรรไกรของเราอยู่ไหนกรรไกรอยู่นี่เอามาปึ๊บ แล้วก็เอาเมล็ดพืชมาใส่ไว้ตรงนี้อ่ะแล้วก็ล่อไก่ทั้งหมดออกมาออกมาจากบ้านของฉันเดี๋ยวนี้ <laughs> ออกมาเดี๋ยวนี้ออกมาเดี๋ยวนี้เดินเข้าไปได้ยังไง มานี่น้องไก่ไก่ทั้งหมดจงมาอยู่ที่นี่ มาแล้ว ไก่กุ๊ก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 
ได้ยังอ่ะ
อ่าแล้วก็ปิดนี่อ่ะเอาเลย โอเคเฮ้ยมีวัว
อะไรเหรอ
<laughs> สองตัวนี่เขาไปกันตอนไหนอ่ะแสดงว่าเขาปีนข้ามตรงนี้แล้วลงตรงนี้ใช่ไหม อ๋อโอเค เดี๋ยวพี่เอกจะสับอันนี้ทิ้งแล้วไม่ได้ใช้ละ หมู หมูขึ้นไปอยู่ข้างบน โอเค เรียบร้อย ไปไหนแล้วพี่ฝน
อยู่นี่ไง
ผึ้งเขาเข้าไปในรังนี่ยังอ่ะยังใช่ไหม
ยังไม่เห็นมีใครเข้าไปนะ
เอางี้เดี๋ยวพี่เอกว่าพี่เอกจะเอาเอากองฟางออกบ้างนะเพราะมันสูงเกินแล้วเหมือนเขาเข้าไปข้างใน เราปีนขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวจะเป็นปัญหาได้ นี่เอาแค่นี้พอ เอางี้พอนะจะได้ไม่ต้องปีนขึ้น อยู่แต่ตรงนั้นกันไปนะทุกคนนะ
สงสัยต้องเพิ่มดินตรงนี้แล้วล่ะ
เพิ่มไหมอ่ะ
พอไหมอ่ะ ดินไม่พอเปล่า
อืมเดี๋ยวค่อยไปเอาลงมาเพิ่มก็ได้เพราะว่าตัวผึ้งรู้สึกจะตกนะ แล้วก็นี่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  พี่ฝน
ว่าไง
พี่เอกเห็นแกะอยู่เมื่อกี้
จะทำอะไรเหรอ
สืบเขาให้ก้อนขน
ได้ขนแล้วเหรอ
ได้แล้วก็พี่เอกมีกรุงไกลแล้ว
ห้ามไปทำกลไกตอนไหนเนี่ย
มันมีเหล็กอยู่ไงพี่เอกก็เสียดายอยู่ว่าจะเอาไว้ทำดีไหมแต่รู้สึกว่า มันคุ้มกว่าถ้าเราจะเอาไปตัดขนแกะด้วยแล้วก็เอาไปทำ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่ตัดน้ำผึ้งด้วยอ่ะ เพราะนั้นมันก็คุ้มที่จะแลกมาไง ฟับ นี่ ตอนนี้พี่เอกมีขนแกะอยู่ทั้งหมด เจ็ดก้อนที่ฝน แล้วก็พี่เอกมีสีแดงอยู่ด้วยนะ
งั้นเราก็เอามาทำงานได้แล้วอะดิ ทำที่นอนอะนะ
ใช่ พี่เอกจะทำที่นอนสีแดงละ พี่เอกอยากได้ที่นอนสีแดงสวยดี เอาละ เราก็เอาดอกไม้ที่เรามีอยู่เนี่ยทุกคน ปนเข้ามา ได้สีแดงแล้วล่ะนะ แล้วเราก็เอาขนแกะวาง แล้วก็เอาสีแดงแปะเข้าไป ได้มาเป็นขนแกะหกก้อนสีแดง
ขนแกะทองคำเหรอ
อยากได้สีทองก็ทำสีเหลืองเอา
นึกว่าจะได้ขนแกะทองคำ
ทองคำไม่มีอะดิ ต้องรอเช้าพี่เอกอยากเห็นว่าผึ้งเข้าไปในรังนั้นหรือเปล่าอะนะ แล้วเดี๋ยวเราก็ทำรังเพิ่มได้ละ เฮ้ย เพิ่งตัดไปงอกก็เหรอ
อะไรงอกต้นไม้อ่ะ
ขนแกะ เพิ่งตัดไปงอกก็เหรอ เก็บไว้เยอะ นี่ คันนี้ก็สวยเลย
กินขนมปังดีกว่า
เฮ้ย พี่บอล
อะไรหรอ
พี่เอกเพิ่งตัดตัวนี้ไปมันงอกอีกแล้วอ่ะ
เอองอกเร็วก็ดี
เออดีเนอะ ดีดีดีชอบชอบ เพิ่งตัดไปเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย งอกเฉย
มีขนมปังกินเยอะแล้ว โอ้ค่อยยังชั่วหน่อย
นี่ตัดตรงนี้อีกนะ
เอาขนมปังไหม
งอก ฮะ
ขนมปัง
ไม่เอาอ่ะ
งำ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 
พี่เอกยังอิ่มอยู่เลยอ่ะ
งำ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 พี่ฝนหิวจะแย่แล้วเนี่ยจะตุยอยู่แล้ว
ตรงนี้ตรงนี้ไก่เพียบเลยนะ อยากจะไล่ตีเขาไปทำอาหาร แต่ก็สงสารเหลือเกิน
เก็บไข่ไง
นี่เอาแล้วนะ เดี๋ยวพี่เอกจะทำหญ้าลงไปตรงนี้หน่อยอ่า
ต้องเอาฟางอีกไหมเนี่ย
ฮะ
ฟางอ่ะ
ฟางเหรอ
ใช่
ก็ดีนะ เดี๋ยวเราเอาไป เขาเรียกว่าไปทำอะไรอะ เอาไปแลกตรงนู้นน่ะ อึ๊บ นี่ ตอนนี้พี่เอกแบบ ปั๊มขนแกะเพลินมากเลย
งั้นวันนี้เราก็เอาไปแลกเลยไม่ได้เหรอ แลกให้ดูอ่ะ เป็นไงมั่งอ่ะ
อืม แลกไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวพี่เอกจะทำรังผึ้งไม่เสร็จไง เดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่อยเอาไปแลกให้แล้วกันนะ
โอ้โห อยากจะดูสักหน่อยว่าเป็นยังไงนี่ตัดซะเลย
ก็แลกขนฟางใช่ไหม เอ้ย แลกฟางมาแล้วมันจะได้เป็นอะไรนะ มันแลกเป็นเหล็กได้ด้วยนะ แต่ว่าต้องแลกไปเป็น
นี่ ตัดตัดตัด
โอ้โห ต้องแลกไปเป็นไอ้นี่ก่อน เป็นบล็อก เขาเรียกว่าบล็อกอะไรอะ บล็อก บล็อกถ่านนะพี่ฝน
ตัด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 
แต่เราเอาถ่านเผาๆเนี่ยไม่ได้นะ ต้องเป็นถ่านขุด ซึ่งถ้าเราเอาตัวเนี้ยไปแลกเนี่ยมันจะแลกได้ถ่านขุดมา
ตัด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 ไปก่อน
คุ้มมากเลยนะเนี่ย ดูดิ ลงมาก้มกินตามพี่ฝนด้วยอะ
ตัดตัดตัด
ไก่ตามพี่ฝนอย่างเดียวเลยอะ
มันก็ต้องตามคนเลี้ยงไงดิโธ่ ตัดตัดตัด
งั้นเดี๋ยวพี่เอกทำเตียงก่อนนะ เดี๋ยวจะได้ไปนอนในบ้านหลังใหม่เรา
หิวกันเหรอ อ่ะกินเข้าไป เออ กินเข้าไปนะ โต โตเร็วๆนะ
เอาละ ไฟเอาไว้ตรงไหนดีอะ เช้าพอดี
โอ้ย พืชผลผลิตนี่ตกน้ำเต็มไปหมดเลย เต็มจนไม่รู้จะเก็บตรงไหนล่ะ
เอาละนะ เดี๋ยวพี่เอกจะทำเตียงตรงนี้นะ
เต็มไปหมดแล้ว
เตียงก็เป็นอันนี้สามบล็อกใช่ไหม แล้วก็เอาข้างบนสาม หนึ่ง สอง สาม อ่า หนึ่ง สอง สาม ก็ได้ทั้งหมดออกมาสองเตียงด้วยกัน สวยๆงามๆ เตียงไว้ตรงไหนเดียพี่ฝน
เตียงก็ไว้ในบ้านนี่
อืม พี่เอกรู้แล้วว่าในบ้านแต่ตรงไหนของบ้านเดีย เอาตรงนี้แล้วกันนะ สองเตียง อ่า สองเตียงหันออกทางหัวนอนทางนี้ ปั๊บ นอนได้แล้วมีเตียงแล้ว เดี๋ยวคราฟของเพิ่มก่อนเพื่อความสวยงาม
ปับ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  ปลูกข้าวก่อนนะ
เอาเลย เอาเลย นี่ นี่กล่องสมบัตินี่วางไว้ข้างเตียง อ่ะ ใช่ ใช่เลย กล่องสมบัติวางไว้ข้างเตียง ทำอะไรได้อีกนะ ไหนๆก็มาทำแล้ว
อ้าวแล้วกล่องสมบัติอ๋อที่ไปเอาข้างล่างมาเหรอ
ใช่แล้ว วางไว้ข้างเตียง คราฟอะไรได้อีกเนี่ย เอาไว้แถวๆนี้หน่อย เฮ้ย ทำกล่องอะไรได้เนี่ย ไม่มีหิน อันนี้ smith table ใช้หินกับเหล็ก โอ้ ยังไม่มีของเนาะ บีไฮยังทำไม่ได้ ตอนนี้เพจทำอะไรได้มั่งเนี่ย
ทำอะไรไม่ได้สักอย่าง
ใช่ มันทำไม่ได้เพราะว่าเราไม่มีของอ่ะ
ก็บอกว่าให้ไปเอาเหล็กมาก่อนไง
เอาไปเอาเหล็กไม่ได้ ของเรายังไม่พอต้องปั๊มเยอะกว่านี้ เดี๋ยวคราวหน้าพี่เอกจะไปทีเดียวแล้วก็แลกมาได้หลายชิ้นนะ เอาละ เช้าละ งั้นเดี๋ยวออกไปดูพวกนั้นก่อนดีกว่า เฮ้ย
ออกไปดูใครอ่ะ
หมู น้องหมูไม่เอาอย่ามายุ่งกับเรา ออกไปได้ไงมีผึ้งออกมาแล้วพี่ฝน
ไหน
นี่ไง เฮ้ย ใช้ได้อยู่
โอ้ดีเลยดีเลย
โอ้ ใช้ได้อยู่ นี่นี่นี่เห็นหน้าว่ามีผึ้งอยู่ด้วย เดี๋ยวพี่เอกปักตรงนี้ก่อนนี่
เยี่ยมเลยอย่างนี้
อ่าเขาก็ลงไปเอา เอาเกสรน้ำหวานแล้วก็ดูดจวบจวบจว้บจวบ
โอ ดูดจวบจวบจวบเลย
ตรงนั้นเต็มยังจะได้เอานี่ตัดมา เดี๋ยวพี่เอกจะได้ทำเพิ่มอีก
เดี๋ยวปลูกข้าวก่อนนะ
อืม ถ้าตัดไม่ได้ยังไม่เต็มหรอ โอ้ ปั๊มได้แค่นี้เอง เดี๋ยวพี่เอกจะปั๊มต่อไปเยอะๆเลยนะ
ไก่ตกน้ำตกท่าหมดแล้ว
เดี๋ยวก็ปีนขึ้นมาได้เองอะไก่อะ
ไก่ว่ายน้ำโอ้ยดูท่าทางจะมีความสุขกันน่าดูนะเนี่ยนะ
นั่นไก่หรือเป็ดอะ
อืม
รู้สึกพี่เอกจะปั๊มไก่เยอะเกินไปหน่อยอะพี่ฝน ตอนนี้ไก่เรามีน่าจะตกสิบห้าตัวแล้วมั้ง
ไก่จำนวนเยอะ
ไปไหนก็เจอแต่ไก่ เข้าไปในบ้านยังเจอไก่เลย โอ้ อ้าว ทำไมในบ้านของพี่เอกมันมีวัวอยู่ในบ้านแล้ววะน่ะ
<laughs> นอนกับวัวกับไก่กับเป็ดไปก็แล้วกัน
โถเอ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ พี่ฝนเก็บของมา ฝากเก็บของเลยแล้วกัน
พี่ฝนเต็มไงของเต็มอึดเลย
งั้นเดี๋ยวพี่เอกเอารั้วกั้นตรงนี้ให้นะ กันไก่ตกอ่ะ
ของเต็มอึดก็เลยเออ นะทำมาใหม่ยืนมองตั้งนานทำยังไงเนาะ <laughs> ทำกล่อง
กันไก่ตกนี่ ทำอะไรอ่ะ
<laughs> ยืนมองทำยังไงเนาะไป
โอ้ตรงนี้ของร่วงเต็มเลยอ่ะพี่ฝนอ่ะ
ใช่แล้วของร่วงพี่ฝนยังไม่ได้ลงไปเก็บไง
เดี๋ยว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 ไก่ว่ายน้ำ เฮ้ย แล้วไข่ลงไปในน้ำ นี่ไก่หรือเป็ดเนี่ย ไข่ลงไปในน้ำเฉย โอ้ ดูดิ ออกมาแล้วน้องวัว นี่พี่ฝน
ปลูกแล้ว
พี่ฝนมาดูบ้านพี่เอกดิ พี่เอกทำบ้านใหม่ข้างในเนี่ยดูดิ เนี่ยมีเตียงแล้วสวยงามเลย
ปิดตัวก่อน
นี่นี่นี่มีเตียงแล้วสวยขึ้นไหม
โอ้โห เตียงสีแดง นอนไม่ได้อีก
เออ นอนไม่ได้นี่มันกลางวันอยู่นี่โอ้แล้วพี่ฝนเอาเอาฟางมาโยนใส่พี่เอกทำไมเนี่ยต้องแปดอัน
เอาเหรอไม่รู้
งั้นเดี๋ยวเอาฟางมาไว้ข้างนอกนี่ฟางไว้ข้างนอก
โอ้สวยงามงามแงะ
หมูยังตามอยู่อ่ะอยากได้แครอทเหมือนกันนะเนี่ย
จะไปหาจากไหนอ่ะ
อืมพี่เอกว่าต้องลงข้างล่างแหละถึงจะได้ ลงไปสำรวจโลกกว้าง เอาละตอนนี้เราก็ได้รังผึ้งมาแล้วนะทั้งรังผึ้งจริงๆแล้วก็รังผึ้งที่เราสังเคราะห์ขึ้นมาเนี่ยพี่ฝน
ดีจุงบอยนาในที่สุดเกาะเราก็แบบสมบูรณ์แบบ
เออ
ไม่ต่างจากบ้านเดิมแล้วว่าไปนี่กลับบ้านไม่ได้เหรอ
ถึงกลับบ้านไม่ได้แต่เราก็อยู่ตรงนี้ได้แล้วนะไปไหนแล้วเนี่ย
คิดถึงแพนด้า
อืมเดี๋ยวคงมีมาเกิดนะแพนด้า
ขนาดนั้นเลย
ไม่รู้จะมีหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะอันนี้เดี๋ยวพี่เอกก็จะทำเลื้งทำรั้วไปก่อนนะ เอาละยังไงซะเราก็ได้ผึ้งมาแล้วนะพี่ฝนโอ้สวยมากเลยนะเดี๋ยวจะทำเพิ่มเรื่อยๆนะเจ้าผึ้งน้อย เอาละวันนี้เราก็ไปกันก่อนดีกว่าทุกคน
บุยบุย
บุยบุย